เซครับคำว่า働き者กับ真面目ต่างกันยังไง มันก็ขยันทั้งคู่นี่นา นั่นน่ะดิต่างกันยังไงนะ โอเค เสียแต่ไป study ให้แล้วนะ อันดับแรกคำแรกคำว่า働き者ง่ายที่สุดเพราะอะไรมันมาจากรากศัพท์คำกริยาคำว่า働くที่แปลว่าทำงานนะแล้วก็ใส่คำว่าโมโนที่แปลว่าคนเข้าไป รวมร่างกันกลายเป็นคำศัพท์ใหม่ พูดว่า働き者หมายถึงคนที่ขยันทำงาน ก็คือตั้งอกตั้งใจทำงานขยันขันแข็งในการทำงานโอ้แทบไม่อู้เลยแต่คนเนี้ยเนี่ยก็จะเป็น働き者เหมือนมดงานประมาณนั้นนะทำแต่งานอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น働き者ไม่ยากคำนี้นะ ส่วนคำว่ามาจิเมะมาจิเมะมันจะแปลได้หลากหลายมาก มันจะแปลได้ทั้งคนที่ขยันขันแข็งตั้งอกตั้งใจ เอาการเอางานอะไรประมาณนี้เนาะคือมาจิเมะมันจะออกแนวเป็นแบบเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำบางอย่าง ไม่ได้โฟกัสเฉพาะงาน ถ้าหมายถึงพวก salaryman หรือว่าคนที่เป็นวัยทำงาน เราบอกว่าเขามาจิเมะปุ๊บเราจะมีคำว่าโอ้ยคนนี้ขยันทำงานเนี่ย มันก็เลยทำให้ไปซ้อนกับไอ้คำแรกเนกอะปะแต่จริงๆแล้วมาจิเมะไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ได้กับคนทำงานเท่านั้นมาจิเมะใช้กับบุคลิกของคนที่ไม่ต้องทำงานก็ได้ยกตัวอย่างเช่นนักเรียน นักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่โอ้โหมาจิเมะมากเลย เป็นคนขยันคืออะไรเขาขยันตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนมาจิเมะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้คำว่าฮาตาราคิโมโนะกับน้องนักเรียน อันนี้คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากของสองคำนี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งความแตกต่างก็คือคำแรกใช้กับโฟกัสที่งานนะพฤติกรรมของคนที่ขยันทำงาน ในขณะที่ตัวมาจิเมะจะออกแนวทัศนคติหรือว่าบุคลิกท่าทางหรือแนวโน้มของคนคนนั้นว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งเอาจริงเอาจัง กับงานกับการเรียนกับการสอบกับอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะนั่นคือความแตกต่างของสองคำนี้ หวังว่าน่าจะเข้าใจนะคะ